สวัสดีครับผมเป็นประธานบริษัทของเครือสหกิจกรุ๊ปจำกัดนะครับ วันนี้นะครับจะเปิดวาระการประชุมณเวลา 19:33 น.นะครับ เนื่องจากมีบริษัทติดต่อเราเข้ามานะครับ ขอเชิญคุณสุภชัยเรืองฤทธิ์นะครับ CEO จากบริษัท ซันออนกรุ๊ปจำกัดนะครับ ขอเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุประชัยเรืองฤทธิ์นะครับ ประธานของบริษัทซันออนกรุ๊ปนะครับ แต่เนื่องในวันนี้ผมมีประชุมเร่งด่วนนะครับ ผมจึงขอให้ เลขาผมเป็นคนพูดแทนนะครับ ดูแลแทนในวันนี้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับวันนี้
อ่าสวัสดีครับผม จิรพลชาเชี่ยวนะครับเป็นเลขาของบริษัทซันออนกรุ๊ปผมพอดีผมอยากที่จะเสนอ ให้บริษัทนะครับ ของพวกคุณเนี่ย ที่จะสร้าง ในส่วนของอาคารพาณิชย์ ครับผม และ ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆให้เสร็จครับผม คือผมอยากจะทราบงบประมาณว่าน่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ
ขอเวลาสักครู่ในการคิดกับหัวหน้าสักครู่นะครับ
ได้ครับผม
คุณลูกค้าต้องการกี่ชั้นครับ
ผมต้องการ สี่ชั้นครับผม
ในแบบของสี่ชั้น ฝ่ายนี้เราต้องไปคุยกับ ฝ่ายก่อสร้าง แล้วก็ฝ่ายไฟฟ้าที่เป็นหลักนะครับซึ่งตอนเนี้ยเขาก็ยังอยู่ที่ประชุมอยู่ในห้องประชุมอยู่เดี๋ยวผมขอคำนวณสักครู่นะครับ อืม
ว่า สี่ชั้นเราทำ
ตีราคาประมาณเท่าไหร่
มีขนาดพื้นที่ที่คิดไว้แล้วไหมครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่
ซึ่งที่ของผมเนี่ยที่ของผมมีอยู่ตอนเนี้ยคือ100ตารางวาครับผม
100ตารางวา บริษัทเราตาราง มีงบที่ตั้งไว้ไหมครับว่าจะได้เท่าไหร่
คืองบที่ตั้งไว้เนี่ยมันอยู่ในใจของผมนะครับแต่อยู่ที่บริษัทคุณนะครับว่าบริษัทคุณจะเสนอมาเท่าไหร่
ตารางวา
เลขกลมๆเรา บอกว่า วัสดุ 20 ล้าน
ก็เท่าที่ตีราคาดูนะครับก็ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยวัสดุมันค่อนข้างมีราคาสูงนะครับทางเราก็เลยตีราคาไว้ที่ประมาณ20 ล้านครับเลขกลม
อ่า เป็น สิบ18 ล้านได้ไหมครับ
ๆที่คุณเสนอมาคืองบประมาณประมาณ18 ล้านใช่ไหมครับคุณจิรพล
ใช่แล้วครับงบที่ผม วางไว้คือ18 ล้านครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะต้องถามหัวหน้าฝ่ายสถาปนิกของผมก่อนนะครับว่าในงบประมาณเนี้ยเราจะต้องออกแบบหรือว่าทำอะไรได้บ้างนะครับขอเชิญคุณลงกรด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมณรงค์กรนะครับเป็นฝ่ายสถาปนิกของบริษัทนะครับ จากที่ลูกค้าเสนอมานะครับ มันก็พอแก้ได้นะครับแต่ว่ามันก็ยากอยู่นะครับผมอาจจะต้องไปปรึกษากับฝ่ายก่อสร้างก่อนนะครับ
ครับผม หัวหน้าฝ่ายโครงสร้างถาปกรณ์นะครับสำหรับงบในเงิน18ล้านนะครับผมต้องขอลดต้นทุนผมต้องขอลดรายละเอียดเกี่ยวกับ ภายในหน่อยครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวผมจะให้มือขวาผมจัดการครับ
ครับผม Chonlasit นะครับผมเป็นมือขวาของถาปกรณ์นะครับ คงไองบประมาณที่คุณเสนอมานั้นอ่ะมันทำให้สำเร็จได้ครับผมแต่ผมขอลดงบของภายในได้ไหมครับเพราะมันจะเสริมสร้างโครงสร้างให้มันแข็งแกร่งขึ้นครับงบภายในอาจจะไม่ต้องใช้เยอะมากครับ
ผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับคุณมาลดโครงสร้างอย่างเงี้ย มาลดงบที่จะใช้ในการสร้างโครงสร้างอย่างเงี้ยนะครับ พอดีมันเป็นการสร้างโรงงานครับไม่ใช่สร้างกระต๊อบครับ งั้นผม งั้นลองคุยกับหัวหน้าผมอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อครับผมนะครับผมประพันธ์ครับเป็นอยู่ฝ่ายโครงสร้างภายในหรือแผนกไฟฟ้านะครับ ดูจาก ลักษณะที่ขอลดงบอะครับผมมันลดไม่ได้นะครับเพราะว่าโครงสร้างภายในมันจะไม่ครบหรือว่าไม่สมบูรณ์ครับ และ ถ้าจะเอา ลดนี่ต้องไปคุยกับโยธาอีกทีครับคุยกับแผนกก่อสร้างอีกทีครับ เพราะว่าส่วนผม ไม่รู้แล้วครับ
เนี่ยอะไรเนี่ยของพวกคุณเนี่ย คือขนาดบริษัทพวกคุณเนี่ย ยัง แบบว่ายังทะเลาะกันยังจัดสรรงบที่ผมให้ไปยังไม่ได้เลยครับผมแบบนี้ผม บริษัทของพวกคุณเนี่ยยังไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยครับผมอันนี้ผมขอไม่จ้างเลยนะครับ เสียอารมณ์มากๆเลยครับเสียเวลาผมมาก
ภายในเนี่ยในเมื่อลูกค้ามาแล้วทำไมพวกคุณไม่ดูแลลูกค้าผมลดต้นทุนให้พวกคุณแทนที่พวกคุณจะมาช่วยพวกผม คุณกลับโยน
ไม่ไม่
เรื่องมาให้พวกผม
มันหมายถึงพวกคุณนั่นแหละผมพวกผมงบผมอยู่แล้วอยู่งบผมตั้งไอยู่แล้วแต่ผม
แต่
ก็ผมเสนอราคาไปแล้วนี่ครับว่าผมขอลดต้นทุนภายในคุณทำไม่ได้หรอกคุณก็ต้องไปหาฝั่งสปอนเซอร์ทาง
ให้คุณก็ลดต้นทุนคุณดีคุณจะมาลดต้นทุนภายในทำไม ภายในก็เขามี fix ไว้อยู่แล้วมันต้องเป็นระบบไงครับ
แต่โครงสร้างมันสำคัญกว่านะ
ไม่ครับคุณมาลดส่วนของผมอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ
โครงสร้าง
ใช่ใช่ครับ
แต่หัวหน้าผมก็พูดถูกนะครับหัวหน้าผมก็บอกอยู่ว่างบแผนก่อสร้างต้องแข็งแรงกว่าภายในอะครับหัวหน้าผมพูดเสนอมาดีมากนะครับ
คือต้นแบบ ทุกอย่าง ใช่ครับ
แต่ผมว่าภายในอ่ะเป็นสำคัญกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามีโครงสร้างภายในมัน ยังไงก็ต้องมีครับ
ถ้ามีโครงสร้างแล้วพวกคุณยังไงครับคุณก็โดนฝนตก หนาวไข้จับสั่นตายครับ
มีร่มครับ
มีร่มคุณจะกางร่มหน้าโต๊ะคอมครับ คุณใช้หัวสมองคิดหรือเปล่าหรือหัวแม่ปือ
หยุดก่อนนะครับหยุดก่อนนะครับพวกคุณรู้ไหมครับว่าพวกคุณเนี่ยทำให้เราเสียลูกค้าไปแล้วนะครับ เอาใหม่นะ
รู้ครับรู้
คือพวกคุณอ่ะ คือพวกคุณรู้ตัวไหมว่าพวกคุณอ่ะ เป็นคนที่แบบเถียงคำไม่ตกฟากมากๆเลยนะ คือพวกคุณควรที่จะแบบค่อยๆคุยกัน เข้าใจไหม คือพวกคุณควรที่จะ ค่อยๆคุยกัน เห็นไหมว่าลูกค้าเราอ่ะคือเขาไม่พอใจมากๆเลยนะ
อันนี้ทราบดีครับผม
ครับผมรับทราบดีครับ
ครับท่านประธาน
ไม่เป็นไรเพื่อนงานนี้เราอาจจะพลาดไปนะแต่ว่างานหน้าเราจะเอาใหม่ไปเพื่อนเราจะร่วมมือกันให้ดีกว่านี้เราจะใจเย็นกันมากกว่านี้ สู้ๆเพื่อน
ขอบคุณครับ
ครับงานหน้าผมว่าจะ สามัคคีกันให้มากกว่านี้ครับ
ผมจะไม่เถียงกับพวกคุณนะครับผมจะช่วยพวกคุณเต็มที่ครับผมขอโทษครับงานนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวงานหน้าผมจะคิดในรูปแบบอีก ของราคาภายในให้มันรอบคอบมากกว่านี้ครับผมขอโทษครับ
ก็
ผมไม่มีอะไรไหมครับผม
รอบนี้ก็ถือว่าบทเรียนแล้วกันเนาะแต่ว่าถ้ามีรอบหน้าอีกพวกคุณเดินเชิญออกทั้งหมดนะครับรู้ตัวไหม
ครับผม
ทราบครับทราบครับ
ครับท่านประธาน
ครับผม
วาระ
โอเคครับถ้างั้นก็ขอจบวาระการประชุมเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม